สวัสดีครับ วันนี้พ่อไหวก็มาอยู่ กำลังเดินทางมาที่วัด ป่า ป่าหนองแก้วนะครับ วัดป่าหนองแก้ว ออกออกเดินทางจากบ้านมาแล้วครับเดี๋ยวนี้ กำลังจะเข้าวัดป่าหนองแก้วแล้วครับอีกข้างหน้าก็ไม่กี่ นาทีก็จะถึงแล้ววัดป่าหนองแก้วเดี๋ยวพ่อไหวจะพาไปดูที่ที่พ่อไหว ที่ถ่ายทำเอาไว้งวดที่แล้วนะครับ วิหารหลวงปู่ใหญ่ที่เลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าห้านะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับแต่ว่าพ่อไหวคงจะไม่ได้ลงเป็นตัวเลขไว้ให้แต่ให้ไปดูเป็น เป็น ที่ที่พ่อไหวเอาไป ถ่ายทำไว้ให้งวดงวดที่แล้วนะครับ เพราะว่าพ่อไหวไม่ลงตัวเลขให้แต่พ่อไหวไปลงตัวเลขอีกชุดหนึ่งเป็นสี่ สี่แปดสี่นะครับมันก็ไม่เข้าแต่ว่าวิหารหลวงปู่ใหญ่พ่อไหวก็ได้ลงให้อยู่นะครับตามพ่อไหวไปนะครับเดี๋ยวพ่อไหวจะพาไปครับครับ นี่ครับ วิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับที่เลขที่หนึ่งเก้าห้าที่พ่อไหวบอกว่า เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย ที่งวดที่แล้วพ่อไหวก็มาถ่ายทำเอาวิหารหลวงปู่ใหญ่ ให้ดูเลขที่ วิหารหลวงปู่ใหญ่แล้วพ่อไหวก็ไม่ได้ลงเป็นตัวเลขเอาไว้ให้นะครับแต่ว่ามันมีเลขที่อยู่แล้วพ่อไหวเลยไม่ลงนะครับ แต่พ่อไหวไปลงเอาที่ พระ พระพรหมสีหน้าแล้วก็ พระนารายณ์นะครับแล้วก็ พระทิพเนตรนะครับเอาเป็นมือ มือสี่มือ แล้วก็มือสี่มือมือแปดมือนะครับ สี่กรสี่มือ แล้วก็แปดกรนะครับที่เป็นลงเอาแปดสี่แปดนะครับแล้วก็ สำหรับวันนี้พ่อไหวก็ให้ดูเลขตัวนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวพ่อไหวจะพาเข้าไปกราบไหว้ หลวงปู่ใหญ่นะครับ กราบไหว้หลวงปู่ใหญ่แล้วเราจะไปเดินเอาตัวเลขเอาวันนี้จะเอาตัวเลข ทั้งหมดเลยครับไม่เอาไม่เอาแปลเป็นมือนะครับเอาเอาแต่ตัวเลขนะครับไปตามพ่อไหวเข้าไปในวิหารครับ อันนี้คือทางเข้าวิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับ พูดง่ายก็คือ เอ่อเป็นเป็นโบสถ์นะครับเป็นโบสถ์แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเรียกว่าเป็นวิหารนะครับเนาะ เข้าไปกราบไหว้ก่อนครับ นี่ครับ วิหารหลวงปู่ใหญ่นะฮะ ตัวเลขที่วิหารก็ออกเต็มๆนะครับทั้งบนทั้งล่างครับ วันนี้ก็ มากราบไหว้ก่อนนะครับ กราบไหว้ก่อน อันนี้ก็เป็นกระถางธูปนะครับที่ ยังไม่มีใครมาจุดอะไรเอาไว้เลยนะครับเดี๋ยว พ่อไหวขออนุญาตกราบไหว้หลวงปู่ก่อนนะครับ ครับ หลังจากกราบไหว้ หลวงปู่ใหญ่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ พ่อไหวให้ให้ได้ดูนะครับถ่ายทำ องค์หลวงปู่ใหญ่ของเรานะครับ ให้เรียบร้อยแล้วพ่อไหวขอโชคขอลาภจากหลวงปู่ใหญ่แล้วก็ อาจจะเดินทางพาไปไปดูตัวเลขนะครับตัวเลขที่อยู่กับองค์พระพุทธรูปต่างๆมีพระนารายณ์ก็มีตัวเลขแล้วก็พระทิพเนตรนี่ก็มีตัวเลขเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีพุทธพระ พุทธ เมตตาหรือไงองค์หนึ่งก็มีเลขนะครับแล้วก็พรหมสีหน้าก็มีตัวเลขเหมือนกัน เราจะไปเอาจากตัวเลขจากที่ตรงนั้นนะครับ เอารวมกันแล้วก็ จะได้ตัวเลขมาเท่าไหร่แล้วก็มาจับตัวเลขใส่นะครับไม่รู้ว่าจะจับใส่ถูกหรือเปล่านะครับแต่ว่าขอให้จับถูกเถอะสาธุสาธุสาธุ หลังจากเรากราบไหว้หลวงปู่ใหญ่เสร็จเรียบร้อยนะครับพ่อไหวก็พามาดูตัวเลขก่อนครับ วันนี้เข้ามาดูที่ พระปรางคันธราชนะครับหรือปรางขอฝนนะซึ่งจะมีตัวเลขอยู่ที่ผ้าผูกเอวนะครับ ซึ่งพ่อไหวก็เคยมาจับตัวเลขพวกนี้แล้วครับใส่กันเข้าไปนะครับมันก็ถูก เข้าทั้งบนทั้งล่างแต่เป็นสองตัวนะครับไม่เคยเข้าสามตัวสักทีนะฮะ เข้าแค่สองตัว เข้าแค่สองตัวครับ จับสามตัวเข้าแค่สองตัวนะครับทั้งบนทั้งล่างครับแต่เข้าหมดนะครับทั้งบนทั้งล่างครับ แล้วก็โปรดใช้วิจารณ์การรับชมนะครับเพราะว่าผมไว้ทำให้เป็นแนวทางการเสี่ยงโชคนะครับ นี่ตัวเลขที่ตัวเลขหนึ่งนะครับ ที่มีวันนี้เอาตัวเลขตัวนี้เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีก หลายที่นะครับ ซึ่งมี ตัวเลข อยู่เช่นกันนะครับ นะครับเป็นตัวเลขนะครับนี่นี่ตัวเลขตัวเลขแรกครับแต่ว่าตัวเลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่นั้นก็ ที่ออกไปแล้วนะครับทั้งบนทั้งล่างครับ ตัวเลขอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวนี้นะฮะตัวใหญ่และจะให้ดูว่า เราจะจับเลขใส่สามตัวนะครับสามองค์นะครับเอาตัวละองค์ครับสามตัวสามองค์นะครับเห็นไหมครับ เป็นเลขสามตัวใหญ่เหมือนเริ่มเลยนะครับนะ ตัวนี้ชัดเจนเลยครับไม่ไม่เป็นตัวอื่นนะเลขแปดเลขสามนี้ไม่เป็นตัวอื่นนะครับ ชัดเจนเลย ไม่ ไม่ไม่เหมือนกับตัวอื่นนะครับ จับใส่เข้าไปนะครับ เลขสามอยู่ซึ่งอยู่หลังพระทิพเนตรนะครับหลังพระทิพเนตรซึ่งข้างหน้าพระพระทิพเนตรนี่ก็มีตัวเลขเหมือนกันครับเลขสามอยู่ที่ฝ่ามือนะครับ เดี๋ยวพอพอไหวจะพาไปดูเลขสามที่ฝ่ามือครับ นะครับ เลขสามอยู่ที่ฝ่ามือนะครับ ซึ่งก็ตัวสามใหญ่เหมือนกันนะครับ ให้เห็นชัดเลย จากพระทิพเนตรนะครับพระทิพเนตร นี่พระทิพเนตรอยู่ที่วัดป่าหนองแก้วนะครับที่พ่อไหวมาทีไรก็เข้าทุกงวดนะครับแต่พ่อไหวจับใส่ไม่ถูกเองนะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าจะเป็นสองตัว ก็เป็นเก้าศูนย์นะครับ อยู่อยู่คู่กันเลยครับเก้าศูนย์ เก้าศูนย์อยู่คู่กันเลยครับเห็นไหมครับ ตัวกลมๆนี่ครับ ตัวนี้นะครับ เก้าศูนย์นะ นี่นี่นี่เป็นศูนย์นะครับนี่เป็นศูนย์มันกลมๆอันนี้เป็นเลขเก้าครับเก้าก็ชัดเลยนะครับซึ่งก็มีอีกที่อีกอีกองค์หนึ่งครับคือพระนารายณ์ครับพระนารายณ์ พระนารายณ์นี้ อ่าจะมองไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนอ่าองค์อื่นนะครับที่ฝ่ามือเนี่ย จะเป็น ไม่ไม่ศูนย์ก็พ่อไหว ที่แรกพ่อไหวตีเป็นเลขสามนะฮะเลขสามมันไม่ใช่นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเลขศูนย์นะครับ ศูนย์ก็ไม่มันก็ไม่ประจบกันดีนักก็เหมือนห้าด้วยครับเหมือนห้าด้วยนะ เหมือนศูนย์เหมือนห้าด้วยนะครับ ที่ฝ่ามือองค์พระนารายณ์นะครับมันเหมือนกับพระ ที่อยู่ฝ่ามือ องค์พรหมสีหน้าครับจะเป็นคล้ายๆกันนี่แหละครับคล้ายๆกันนี่แหละ เหมือน จะเป็นสามก็ไม่ใช่เป็นห้าก็ไม่ใช่นะครับเป็นศูนย์ก็ก็ไม่ใช่นะครับพ่อไหวก็เลย วันนั้นพ่อไหวไปตีที่นั่นไปตีเป็นหนึ่งสามศูนย์นะครับซึ่งมันก็ออกมาหนึ่งห้าศูนย์นะที่พี่ที่เออ องค์ องค์องค์พรหมสีหน้านะครับพรหมสีหน้า พ่อไหวก็ตีเป็นไอ้นั่นซึ่งออกตีผิดไปนะครับที่จริงแล้วตัวนี้มันให้ให้ให้เราดูแล้วก็เป็นห้าเป็นห้าก็ได้ครับเป็นห้าแต่วันนี้ ก็คงจะเอาเป็นศูนย์แล้วเนาะ เอาเป็นศูนย์แล้วครบรอบแล้วครับครบรอบแล้ว เข้ามาปีหนึ่งเหมือนกันแหละ ที่พอไหวเริ่มมาตีเลขอย่างนี้เข้ามาตลอดเลยครับเข้ามาตลอดเลยนะครับ นะครับ อันนี้เป็นพระนารายณ์นะครับ พระนารายณ์สี่กรนะครับซึ่ง ซึ่งกรหนึ่งก็ มีตัวเลขอยู่นี่แหละครับนี่ นี่ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่ออกเพิ่งออกจากบ้านนะครับเป็นคลิปแรกที่ไฟออกจากบ้านมานะครับ แต่จะมีคลิปต่อๆไปเรื่อยติดตามพ่อไปเรื่อยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ